ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้วันพุธนะครับมาเจอกันที่ห้างเดอะสกายนะวันนี้ไม่ได้ไปที่สายใต้นะครับนี่ตามมาดูอ้าวพี่พศสวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับกลับเหรอ
สาธิตมาบ้านด้วยเหรอ
ฮะ
หรือเพิ่งมาถึง
เพิ่งมานอนอยู่ข้างบนเนี่ยพี่ เมื่อคืนเมา
เอามาฝากสาธิตเคยช่วยงานแม่ไป
อ๋อโหพี่สภาพนี้ขายได้พันพันกว่าบาทเอง
ไม่แล้วแต่สาธิตพี่พจน์ไม่ได้เอาตังค์ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
เก็บไว้ตั้งนานแล้ว
เก็บไว้ตั้งนานแล้ว
เออแล้วก็พี่พจน์ไม่เคยออกสนามมาสี่ปีแล้วก็เลยมาวันนี้เอ๋ก็โทรไปชวนก็เอามาฝากสาธิตดีกว่า
อันนี้กันหนึ่งพันหนึ่งพัน
ให้ สาธิตไปลำบากก็พี่พจน์อยากจะให้
ไม่เป็นไรเพื่อไปขายพันสามพันสองพันสามแม่สภาพนี้เปิดสักพันห้าพันหกนะพี่
แล้วพี่พจน์ไม่เคยไปไหนเลยขอบใจมาก
มันมันมีฐานนั่นหน่อยแล้วเป็นไงพี่ร่างกาย
มันไม่ดีตั้งแต่หกสี่แม่เสียไปก็แม่ยายก็เสียปีเดียวกัน
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็อยู่สองคนกับแฟน มันเป็นโควิดเนี่ยร่างกายมันไม่เต็มร้อยก็ไม่อยากออกไปไหน
อ๋อ ครับพี่
พอดีเกรงใจเอ๋เขาว่าเอออยู่อยุธยาเรามาช่วยมาก็คงจะอาจไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะ
มาช่วยช่วย ครับ
ขอบใจมากเลย
โอเคครับพี่พศเฮงๆครับพี่สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณครับพี่
ครับโชคดีโชคดี
สวัสดีครับเฮงๆครับผมได้ยังครับ
ดังเลยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปก่อนนะอาทิตย์
ได้ได้ครับพี่พศเฮงๆครับผมครับสวัสดีครับ
เปิดชมได้นะคะ
ครับพี่ครับ
แสดงว่าเดินทุกงานเลยนะเนี่ย
ครับพี่ อ้าว
สวัสดีครับ
นี่ไง
ประจำตำแหน่ง
ประจำตำแหน่งเพิ่งจะมาพี่
อืมอีกแล้ว เท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่
หมื่นห้าก็ได้พี่
อืมอย่าให้ถึงนะ
วันนั้นพี่บอกผมอะไร
สิบสองไง
สิบสอง
อ่ะอ่ะ
เอาพี่สิบสามก็พอเอ้ยไม่ใช่สิบสองก็ได้สิบสองก็ได้สิบสองก็ได้พี่
ได้ได้ เอาไม่เอาไม่เอาให้ให้น้องบ้าง
ไม่เอา เอาสิบสองก็แหละพี่ไม่เป็นไร
เก็บไว้พี่ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวทะเลาะกันไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอานะ
เดี๋ยวเราได้เงินทองอะไร
อ่ากสิกรครับพี่เอ้ยเอ้ยกรุงเทพกรุงเทพโทษที
เทพเลยแบบ เอาไปสิบสามสิบสามไม่เอา
ไม่เป็นไรสิบสองก็แหละพี่
เอานะไม่เอานะ
มีกินปะล่ะพี่อ่ามีกินนะมีกินห้าหกพันนะ
มีมีน้องมีเออตัวจริงสวย เออไม่มันเสีย
อืม ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ช่วยกันน้องยังทำบุญให้คนอื่นเยอะเลยก็ให้ให้กลับไปมั่งสิบสามนะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับขอบใจเนอะ
ได้ได้
มาคิดถึง
แล้วจะกลับแล้วไง
กลับแล้วเนี่ยโทร
เอาไม่กินเลี้ยงก่อนเหรอ
ก็เสือมันเรียกไม่มา
อ่าไปกินก่อนที่
ข้าวเต็มเลย
อ๋อ
เอาข้าวมายัดให้เต็มเลย
โอเคพี่เฮงๆครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมครับกลับละ
เตรียมตัวเก็บแล้วพี่ ได้เฮงๆครับผมครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอหน้าตั้งนาน
ครับผมครับ อยู่ก็คือไปขึ้นล่องกรุงเทพอ่างทองอะไรเงี้ยครับผมครับผม
ขายดีนะ
เรื่อยๆครับผมพี่ศักดิ์สวัสดีครับ สบายดีนะพี่นะ เฮ้ยหลิว มีอะไร เพิ่งมาครับ อยู่ข้างบนแน่นอนข้างบนพี่
อ๋อครับพี่
อะไรอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่อะไร
อันนี้โอภาสี
เท่าไหร่โอภาสี
สองพันห้าได้ไหมพี่
ไม่ได้
ราคาพี่
คู่นี้เท่าไหร่
องค์ละพันได้ไหมพี่สองพัน โอเค
นี่พ่อโอ
พระโอผังน้ำพระโอ
องค์ละหกร้อยได้ไหม
พันหกได้ไหมพี่สององค์อ่ะ
หกร้อยแล้วกัน องค์ละหกร้อยแล้วกัน
อันนี้มันมีอันหนึ่งซื้อมาหกอ่ะพี่อันหนึ่งซื้อมาห้ามาหก
ฮะ องค์ละหกร้อย
สอง ให้ให้น้อง
เอากำไรไปร้อยเดียว
ใช่ปะ
ได้ปะ
ได้
ได้ไหม
ได้
ไม่เอาเอาไปสองพัน
ดู
ชอบอำ
ครับพี่ครับ
สองพันนะ
ครับครับ
นี่เป็นไงพันหกก็ให้เอ้ยไม่ใช่ดิพันสองก็ให้แต่ไม่เป็นไรเอาไปสองพัน
ให้ ให้ให้ให้ ครับ พี่เชื่อต้องแบ่งให้ ตัวภาษี
วิชานี้ได้มาจากพี่เลยไง
แล้วพี่แล้วก็
เดี๋ยวนี้คือไปเดินสนามนี่กินก่อนพี่เลยว่างั้นเถอะกินก่อนเลย
รู้รู้ อ่ากินก่อน แยกได้
เมฆคงเมฆพันนี่จบเลยพี่ไม่ต้องไอ้นี่เลย
จบจบ ใช่
โอ้โหตายแล้วแย่งอาชีพพี่หมดเลยแย่งไอ้นี่พี่หมดแล้ว อันนี้สิบเจ็ดได้ปะ
ได้กำไรสองร้อยให้อันนี้ให้พี่ซื้อสิบห้าสิบห้าสิบสี่แล้วอ่ะพี่นี่
อ่า
เดี๋ยวมันแตก ภาษี
เป็นเท่าไหร่เว้ย
สิบเจ็ดกับสองสอง
อันนี้สองพันยี่สิบเจ็ด
สามสามพันเจ็ด
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สองพันอันนี้สิบเจ็ดสามพันเจ็ด
อันนี้สองพัน ร้อยอ่าสามพันเจ็ด
เป็น
สะอ่า
สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดพี่ครับ พันเจ็ด
อ่ะ
ครับพี่
ครับ
สามสี่ห้าพี่ขอบคุณครับพี่
ครับหลิว
ไปกินข้าวครับพี่
โอเคโอเคขอบคุณมากครับผมครับ แล้วสบายดีนะพี่เนาะ เฮงๆนะพี่ศักดิ์เดินเที่ยวก่อนนะพี่ครับผมครับผม อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคดีครับ รีบเก็บ
แล้วเดี๋ยวกลัวจะเหมาหมด
สวัสดีพี่สวัสดีครับเมื่อเช้าคนเยอะไงพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ แป๊บเดี๋ยวไป
มีอะไรให้น้องรับใช้ดีกว่า นี่นี่
เท่าไหร่
เอายี่สิบสอง บางเจี๊ยบ
บางเองไงเนี่ย
ตัวนู้นตัวนู้นมีตัวนู้น
ตู้นี้มีอะไร เอ้า พี่โจ สบายดีพี่ มาตั้งแต่เช้าเหรอครับ
ไม่มาเพิ่งมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเหมือนกัน เห็นเมื่อเช้าก็บอกว่าคนเยอะอยู่
เยอะ
โต๊ะห้าร้อยอะพี่
โอ้
ตอนแรกมีมีสี่ร้อยเสริมอีกร้อย
เสริมอีกร้อยหนึ่ง
เจอพี่ปืนแล้วใช่ป่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว นี่อะไร
อ่าสี่พัน เคลือบเต็มเต็มสี่สิง
พระบอย พระบอย โอ้โหโดนหน้า
น่า
อืม ดูแล้วไม่ได้เสียแน่
ต้องได้ดิพี่ วันนกวันนกน่ะ
นี่อยากอยากล้มมวยยัง
อะไรอ่ะ ล้มมวยสองพันห้าแล้วกัน
และและไอ้พวกนี้เหรียญอะไรแพงไหม
เหรียญละพันแล้วกันพี่
เนี่ย
เอ้ยเบลซื้อเหรียญลูกปูรูสวยนะพี่
อ่า ยิบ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 
รุ่นแรกอะ
เออ ซื้อเมื่อเช้าเนี่ย
ดูเปิดไม่เปิดไม่เปิดไอ้นี่
ซื้อเหรียญซื้อ ซื้อเหรียญละพันสอง จะเอาพี่เหรียญละพัน วันนี้ต้องได้ตังค์พี่สาธิตแน่นอน
ได้ไหม
ได้แน่นอน
ได้แน่สามร้อยห้าร้อย
น้ำพา
อ่ะ เนี่ยนะหนึ่งพันนะ
อ่ะ ลีลาเขาขายมนกกระจับ
ว่าไงพี่ เดี๋ยวนี้ขายได้เท่าไหร่แต่ก่อนขายได้เป็นหมื่น
ไม่ถึงพิมพ์เล็กอ่ะเฮ้ยไม่รู้อ่ะ
ไอเนี่ยพ่อแพร
พ่อแพรเอายี่สิบเจ็ด
ยี่ห้าป่ะ
ทุน
ก็โถใกล้เคียงอ่ะ
ทุนเอายี่สิบเจ็ดแต่จะได้ ตั๋วกับอันนี้กลายเป็น พอดีทุนทั้งคู่เลย
อ่ะยี่สิบเจ็ด
ครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เอาวะ เอาสามสองพอซื้อสามเอ็ด ตีแบบ ไม่ต้องต่อ บวกร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่สามเอ็ดต่อสามสอง
สามสอง สามสองซื้อสามเอ็ด
อ่า
อ่า
อ่าดูแล้วมีกี่ชิ้น
สามชิ้นครับ
อันนี้อันนี้เองยังซื้ออีกเนาะ
ซื้อซื้อพันหก
ตอนนี้มันนิ่งอยู่เนาะ
ซื้อพันหกก็กะว่าเออ ขายไม่ได้ก็ใส่ก็ใส่ใส่ไว้ก่อน
ยี่สิบแล้วกันไป
อ่า
เออจัดไป ซื้อชอบอะไรเฉย เท่าไหร่วะเนี่ย
อันนี้ สามพันสองเฮ้ยห้าพันสอง
ห้าพันสองหก
ห้าพันสองบวกกับ อันนี้พันกับ อันนี้สามพันเจ็ดห้าพันสองบวกสามพันเจ็ด เป็นแปดพันเก้า ถูกป่ะ
ใช่ใช่ แปดพันเก้าคำครับ
<laughs> ขายไปสามพันห้า
เฮียเมื่อกี้เจอตรงนู้นไอ้เฮียเปิดองค์ละหมื่นเฮียนี่ใจเฮียเออ
ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
นี่เตรียมตัวไปกินเลี้ยงไง
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ไปเดินเดินก่อน
ได้เดี๋ยวล็อกตัวไว้ก่อน
ครับผม
นักผจญภัย
อ๋อนักผจญภัย
ทำไมมาสายเลย
นอนดึก นอนตีสี่พี่ และนี่เป็นอะไร
เป็นแผ่นเงิน
อันนี้นะแผ่นเงิน
อ่า ใช่
มันต้องแปะอะไรอยู่ตรงไหนอยู่
ไม่รู้แปะอยู่กับอะไร
อันนี้เท่าไหร่พี่
เปิดไว้สี่พันห้า
สี่สิบห้าเลยเนาะ ลดได้เยอะไหมพี่
ต้องฟังอ่ะไม่มันมีคนต่ออยู่เหมือนกันไง
ต่ออะไรยี่ห้า
รู้อีก
ประมาณนั้นเลยเนี่ยใจก็อยากซื้อยี่ห้าพี่
ใช่ก็ สามสิบ
ซื้อไปไม่ได้ขายง่ายพี่
นี่ก็ไม่ได้ขายนะซื้อมันก็เก็บไว้เป็นโอ้โห
ใช่จริงๆพี่
อะไร
กะว่าซื้อไปก็อยู่อยู่กับเราอีกแหละพี่ต้องไปทำอะไรแบบ สวยๆนั่นมงนั่นไม้แต่ก็ไม่ง่ายพี่ ต้องไปลงทุนอีก ยี่ห้าพี่น้องเอายี่ห้า
อ่ะแบ่งกันไปมั่งไม่ได้ซื้อขายมาหลายปีแล้ว
ขอบคุณครับ ชอบซื้อความชอบ
ครับ ครับ นี้อาจารย์สาธิตมาอุดหนุน
นี่ครับพี่
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับพี่ครับ ถือชอบเลยต้องไปหาทำงานไม้พี่
ไม่ทีแรกจะมาห้อยเองไงนี่บอยวิรุณกำบัง
โอ้ อ๋อ
เป็นยักษ์อยู่แล้วไง
ยักษ์อยู่แล้ว
ไม่ขายเติมมันกลับ ดันเลี้ยวมาผิดแต่ก็ยังดีได้มาเจอนี่
ครับ
ไม่จะเลี้ยวไปสายใต้ไงทีแรก อันนี้น้องน้องมาส่งมาให้ดูให้มีที่นี่เราก็ไม่เคยมา
แต่เขาบอกว่าเมื่อเช้าคนเยอะพี่มาทันปะ
มาตั้งแต่ตีห้าน่ะ
คนเยอะไหมคนเยอะอยู่
คนเยอะคนเยอะเดินเบียดอยู่ตรงนู้น
อ๋อเต็มเลยใช่ไหม
เพียบ
ได้เฮงๆครับพี่บอย
ครับขอบคุณครับสาธิตขอบคุณครับเองรวยๆเช่นกันครับ
สุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
ไม่ตายแล้ว
สุดยอดพี่สุดยอด
มาหาหน่อย หนักขึ้น
เก้าชีวิต ครับพี่ เอ้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้ยังพี่
โหชั่วโมงนี้
ก็จะตึงเท่ากัน
ไม่ไม่หมูใช่ไหม
ได้หลายชิ้นไหมพี่
โทษนะพี่นะ
เอาเลยพี่
ไม่ไม่พอได้พี่ไม่ไม่เยอะครับ ไม่เต็มเนาะอย่างเงี้ยอะไรไหมเนี่ยพี่
อันนั้นเก้าพัน
เก้าพัน แล้วพวกเหรียญเนี่ยพี่
อันนั้นพันเจ็ด
อ๋อพันเจ็ด ได้ยังไงครับพี่ พันห้า อันนี้หนึ่งพันได้ไหมพี่
สอง
สิบสองเหรอ อ่ะพี่ ไอ้นี่ก็อยากซื้อนะแต่ผมยังอยู่หลายเหรียญ แล้วพ่อขายเนี่ยพี่
ก็ขาย ยี่สิบสองได้พี่
อ๋อ
ปลาแตก
สิบแปดไม่ได้เหรอ ใกล้เคียง
ได้ได้
เนาะพี่เนาะสิบแปดกับสิบสอง สามพัน ได้สามพันนะพี่เนาะ
ได้
ไอ้คูคูสลอดอะแพงไหมพี่
เขาบอกถ้าได้เลยได้ได้ได้ยี่สิบเจ็ด
อืมโทษนะพี่
พี่ดูไหมดูไหม
มันโดนหน้าด้วย ครับพี่ เฮงๆครับพี่ขุนสวัสดีครับพี่ผมครับผมสวัสดีครับ
สี่พันห้า
ขอขอชมหน่อยพี่ครับ จะว่าไปนานๆเจอสักเหรียญนะพี่บอกเรียบ สามสิบสามสิบห้าได้ไหมพี่
ซื้อสามสิบห้า
อืม
เอาสามเจ็ดบวกสองร้อย
อ่าได้ได้
วันนั้นเห็นสาธิตซื้อได้เหรียญสภาพใช้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
จิ้มทองปะ
ใช่ใช่จิ้มทองครับผม
ว่าผมเห็น
ยังไม่ไปไปกินข้าวกับเขาพี่
เดี๋ยวมันจะเมาอ่ะดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเมาไง
เราเลิกแล้วดิ
อ๋อไม่ดื่มเลยไงพี่
อืมเลิกแล้วเลิกแล้วไม่ ไม่กลับไปแล้ว
ครับดีแล้วพี่
ขอบคุณมาก
ครับเฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับเดินเที่ยวนะ ครับ เอ้า สวัสดีครับพี่เสง อะไรเอ่ย
รอรอมาครึ่งปีวัน
รอมาครึ่งปีแล้วสภาพอะดิเท่าไหร่ครับนี่
สี่พันได้ป่ะ
ไม่ได้เมื่อกี้ผมซื้อมาดีกว่านี้สามพันสองเลยเนี่ยอยู่นี่
อันนี้มิหลังนิจานอ่ะ
ก็มันโอ้โหในสภาพดิเนี่ย
บอกเก็บไว้นี่แหละเดี๋ยวตัด
ไม่ได้
อ่าสวนมา
อืม น่ารักดีพี่แต่ราคามัน
ก็สวนได้
เกรงใจดิพี่
เกรงใจตาน้องนะ
ใช่ ก็ไม่เป็นไรแหม
ฮะ
ไม่เคยซื้อขายกันงั้น
ยี่ห้าพี่ยี่ห้า
เข้าเนื้อเดี๋ยว
ฮะเข้าเนื้อ
สามพันอ่ะ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
สามพันนิดนิดเดียวละสามพันหนึ่งป่ะ
ไม่ไหวเลย
โอ้เห็นป่ะ
จริงๆตอนนี้มันนี่จริงพี่
หักหนี้มา
อ๋อหัก
อันเนี้ย
หักหนี้
กำนี่เขาบอกให้กำมากำขี้ดีกว่ากำตด
อ่าใช่ใช่
ไหวไหม
น้องไปไม่ไหวดิพี่วันนก
ตอนอีกคำ หักหนี้มาจริง
ยี่สิบเจ็ดพี่
ขออีกคำยี่สิบแปดแล้วกัน เข้าเนื้อสองร้อย
โอ้กำขี้เดียวกำตด
ก็ใช่ไงนี่ไงเขาสอนมาเนี่ย
จริงพี่
กำตด
อ่าจัดไปยี่สิบแปดพี่ อ้าวพี่สวัสดี
โอเค
ครับผม
ตอนร้อย แหมกองเชียร์นั่งนี่เลย
กองเชียร์มรณะเปล่าพี่
ไอ้หน่องซื้อไปเลย
ตั้งนานแล้วองค์เนี้ยเดี๋ยวตัดที่เจอซื้อมันอยู่ที่ราคา
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ผมก็ไม่ค่อยจะรอดไหน
ครับ ไปเฮงๆครับพี่ พี่แดงเฮงๆครับผมครับไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เราได้หมื่นแล้ว เราได้หมื่น
ใจเย็นอย่าเอออย่าเพิ่งเออเราอย่าเพิ่งบีบกันดิอย่าเพิ่งบีบ
คือคือนั่นเนี่ยตอนเนี้ยคือเพื่อนเราจะไม่ครบแล้ว
ว่าไงมีตัวเลขมีตัวเลขไหมครับ
ตัวเลขพันห้าได้ปะ
อะไรนะ
ตัวเลขพันห้าได้ปะ
นี่เนื้อเงินนะเนี่ย
ก็ทองแดงไม่มีราคาแล้วนี่ซื้อราคาเนื้อเงิน
สองพันได้ไหม
พันห้าพันห้าพันห้า
พันแปด
พันห้าใจถุงมาถู
เชื่อดิจ่ายตังค์เชื่อผมจ่ายตังค์
พันแปดมึงไม่ซื้อมึงก็บ้าไปแล้ว
กูไม่บ้าหรอก ก็กูซื้อพันห้า เป็นไงใส่ถุง
มาผ้าหลุด
แล้วพ่อไก่ซื้อตั้งแปดพันเลยอยู่กับมึงยันนู่นเลยลูกบวช
กูซื้อมาเป็นสิบปี
เออนั่นเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ซื้อมาเป็นสิบปี
เนี่ยขายได้เยอะขนาดเนี้ยแล้วงานที่แล้วขายได้แสนกว่า
โอ้โหสบายแล้ว
อ่ะ
โอเคนะครับก็ต้องบอกก่อนนะแผงเริ่มกลับหมดแล้วนะครับก็พอได้ของนิดหน่อยนะครับก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ